สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้เราจะมาดูหนังในเครือของ DISNEY กันดีกว่าครับว่า มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เพราะตอนนี้ต่างก็พากันโยกหนีโควิดกันออกไปไกล บางเรื่องถึงขั้นโดดข้ามปีไปเลยทีเดียว มาดูกันว่าห้าหนังในเครือของ DISNEY ที่ผมอยากจะแนะนำจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ
Do you know why the phoenix sits on the right hand of the emperor? She is his guardian.
It is my duty to fight.
เริ่มกันที่มู่หลาน ภาพยนตร์ live action แนวผจญภัยสงครามย้อนยุค ที่รีเมคมาจากมู่หลาน ฉบับแอนิเมชัน DISNEY ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยสามารถกวาดรายได้ไปถึง สามร้อยสี่ ล้านเหรียญ และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์และลูกโลกทองคำในสาขา Best Original Song
Somehow I cannot hide who I am.
ซึ่งในฉบับ Live Action นี้เป็นการรีเมคเรื่องที่ สี่ ของทาง DISNEY แล้ว และเป็นหนัง Live Action Remake แค่เรื่องเดียวเท่านั้นที่จะเข้าฉายในปีนี้ เรื่องราวในภาพยนตร์จะมีการปรับรูปแบบเปลี่ยนไปจากฉบับแอนิเมชันบางส่วน และนำเนื้อเรื่องมาตีความใหม่ แต่แกนหลักของเรื่องก็ยังคงเป็นมู่หลานที่ปลอมตัวเป็นผู้ชาย เพื่อเข้ารับราชการแทนพ่อโดยได้หลิวอี้เฟยมารับบทเป็นมู่หลาน และในส่วนของตัวภาพยนตร์ที่มีการปรับเปลี่ยนนั้น คือพระเอกของเรื่องอย่างแม่ทัพชางจะถูกตัดบทออกไป ตัวร้ายหลักอย่างชานยูก็เปลี่ยนให้เป็นพลังเหนือธรรมชาติ คือแม่มดเซียนหลาง ที่รับบทโดยกงลี คู่หูเพื่อนซี้ของมู่หลานจากมังกรมูสู่กลายเป็นนกฟีนิกซ์และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ไม่ใช่ภาพยนตร์ musical อย่างที่หนัง live action รุ่นพี่ๆเคยเป็นมา แต่ที่น่าสนใจก็คือ DISNEY ให้ความใส่ใจและศึกษาวัฒนธรรมโบราณของจีนมากขึ้น ยิ่งทำให้ความสมจริงขึ้นไปอีกกำหนดฉายใหม่คือ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ครับ
This is what they call greatness.
But we are not alone in this.
Mulch Diggums, just a talented giant dwarf.
And I'm Holly Short, your ally on the other side.
I'm the next criminal mastermind.
Now look around, this is what they call greatness.
Artemis Fowl ภาพยนตร์แนวผจญภัยแฟนตาซี ที่ถูกสร้างมาจากนิยายแฟนตาซีในชื่อเดียวกัน เป็นเรื่องราวของเด็กชายวัย สิบสอง ปี ผู้สืบทอดสายเลือดของอาชญากร ผู้มีปัญญาเฉียบแหลม เขาต้องออกค้นหาพ่อของเขา ที่หายตัวไปอย่างปริศนา และด้วยการช่วยเหลือจากบัตเลอร์พ่อบ้านผู้ภักดี มันดิกัม คนแคระผู้ปราดเปรื่อง และฮอริช็อต พันธมิตรจากโลกแห่งนางฟ้า อาร์เทมิสต้องออกทำภารกิจตามหาพ่อ เขาได้ค้นพบเมืองโบราณใต้ดิน โลกแห่งนางฟ้าที่มีอารยธรรมขั้นสูงและน่าอัศจรรย์ การหายตัวไปของอาร์เทมิสผู้พ่อ นั้นมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับโลกลึกลับแห่งนี้ และโดยความฉลาดเกมโกงของเขา อาร์เทมิสจึงต้องวางแผนการที่อันตรายโดยมีความช่วยเหลือจากสหายต่างโลก แต่หารู้ไม่ว่าอันตรายครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามา ในสงครามแห่งปัญญาที่เต็มไปด้วยเหล่านางฟ้าที่อันตรายและทรงพลัง ตัวหลักของเรื่องได้เฟอเรียชอมารับบทนำ และคอลินฟาเรลที่รับบทเป็นอาร์เทมิสผู้พ่อกำหนดฉายเดิมคือวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ แต่ตอนนี้ก็ถูกเลื่อนออกไป และยังไม่มีกำหนดฉายใหม่อีกซะด้วยนะครับ
I've been looking for this tree longer than anybody. I've tracked the legend to every village, every island. Nothing. I don't got it.
No, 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 no. For goodness sake, just leave me alone. That was a disaster.
Didn't go the way I planned.
Jungle Cruise เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ของ DISNEY ที่ดัดแปลงเอาเครื่องเล่นสุดฮิตในสวนสนุกของดิสนีย์แลนด์กลับมาสร้างเป็นเรื่องราว จากที่เคยสำเร็จมาแล้วใน Pirates of the Caribbean Jungle Cruise เป็นเครื่องเล่นล่องป่าในโซน Adventureland ที่จะพาเราไปพบเจอกับฝูงสัตว์จำนวนมากมายที่อยู่ริมน้ำ สำหรับเวอร์ชั่นภาพยนตร์จะเป็นเรื่องราวของลิลลี่ฮัฟตันที่รับบทโดยเอมิลี่บรันส์นักสำรวจสาวที่ตามหาต้นไม้วิเศษที่มีพลังในการรักษาได้ทุกสิ่ง ซึ่งซ่อนอยู่ในป่าแอเมซอน เธอจึงได้ขอความช่วยเหลือไปยังกัปตันเรือหนุ่ม นามแฟรงค์ชายกล้ามโตที่รับบทโดยเดอะร็อกเดเวนจอห์นสัน ผู้เชี่ยวชาญเส้นทางในแม่น้ำสายโหด นอกจากสายน้ำที่เชี่ยวกราด พวกเขายังต้องผ่านอันตรายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ดุร้าย เหวน้ำตกลึก และกับดักมรณะต่างๆ พร้อมกับเผชิญหน้ากับผู้ที่ต้องการจะครอบครองต้นไม้วิเศษนี้
Here we go.
Oh, God, sorry, Frank.
Sorry, strong form.
และสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถูกย้ายวันฉายข้ามไปเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยล่ะครับ ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่าการผจญภัยครั้งนี้จะสุดมันอันตรายแค่ไหน
There I am. What are we waiting for?
Wait, not me!
Soul หนังแอนิเมชันจาก Pixar Animation Studio ที่อยู่ในเครือ DISNEY เป็นเรื่องราวของโจการ์ดเนอร์ ครูสอนดนตรีเด็กมัธยมต้น ที่มีความใฝ่ฝันสูงสุด คือการได้แสดงดนตรีแจ๊ส และจนวันหนึ่ง โอกาสก็มาถึง เมื่อเขาได้รับเลือกให้ขึ้นแสดงโชว์ งานเปิดตัว Half Note Club คลับแจ๊สชื่อดังในเมืองนิวยอร์ก แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ก่อนงานเริ่ม เขาโชคร้ายเกิดอุบัติเหตุซะก่อน ทำให้จิตวิญญาณของเขาต้องแยกออกจากร่าง วิญญาณของเขาถูกส่งไปยังสถานที่ที่เหล่าวิญญาณมาร่วมตัวกัน เพื่อเรียนรู้พัฒนาตัวเองก่อนที่จะไปเกิดเป็นเด็กบนโลก
What's your name, honey?
Uh, I'm Joe. I teach middle school band.
และโจก็ได้พบกับ ทเวนตี้ทู ซึ่งติดอยู่ในที่แห่งนี้มาเป็นเวลาร้อยปี โจและ ทเวนตี้ทู ต้องออกผจญภัยในโลกแห่งวิญญาณ และเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย และสิ่งสำคัญที่สุดคือการกลับเข้าร่างของเขาอีกครั้งให้ได้ และผู้ที่จะให้เสียงพากย์ตัวละครอย่างโจการ์ดเนอร์ ก็คือเจมี่ฟ็อกซ์นักแสดงชายชื่อดังนั่นเองครับ กำหนดฉายใหม่ ตอนนี้ได้เลื่อนมาเป็นวันที่ สาม ธันวาคม ปลายปีนู่นเลยครับ จากผลงานการสร้างของ Marvel Studio ที่เป็นอีกหนึ่งสตูดิโอที่อยู่ในเครือของ DISNEY Black Widow คือหนึ่งภาพยนตร์ที่ทุกคนต่างตั้งตารอ เป็นการเปิดเฟสสี่ที่เล่าเรื่องราวผ่านช่วงเวลาตรงกลาง ระหว่างกัปตันอเมริกา Civil War และ Avengers Infinity War เป็นการย้อนรอยเพื่อเผยปริศนาของสายลับสองหน้าคนนี้ ว่าต้นกำเนิดที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นมายังไง พร้อมกับสมาชิกหน้าใหม่ที่เป็นครอบครัวเก่าของเธอ อย่างเยเลนาบิโลวาที่รับบทโดยฟลอเรนซ์ฟิลอเล็กซี่โชทาคอฟ หรือเลสการ์เดียน รับบทโดยเดวิดฮาร์เบอร์ และมิลีนาวอสโตคอฟ ที่รับบทโดยเรเชลไวท์การกลับมาหาครอบครัวเพื่อสะสางเรื่องราวในอดีต พร้อมกับเข้าหยุดยั้งตัวร้ายอย่างทัสมาสเตอร์ ผู้ที่มีปริศนาเต็มไปหมด ว่าเขาคนนี้คือใคร และมันยังชักนำองค์กรเลสลูม บ้านหลังเก่าของนาตาชา การบุกห้องแดงเพื่อช่วยเหลือพี่น้องของเธอพร้อมกับสะสางเรื่องราวในอดีต ที่เราเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน ว่าตลอด สิบ ปีที่โลดแล่นอยู่ใน MCU จริงๆแล้วเรื่องราวของเธอคนนี้เป็นมายังไงกันแน่ รอไปลุ้นในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกันครับ กำหนดฉายใหม่คือ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าใน ห้า เรื่องนี้ ผมเองไม่อยากพลาดสักเรื่องเลยครับ โดยเฉพาะ Black Widow ฮีโร่ที่โลดแล่นใน MCU มาเป็นเวลา สิบ ปี แล้วเพิ่งจะมามีหนังเดี่ยว และยังจะเป็นการเปิดเฟสสี่อีกซะด้วย ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยครับ ถามเพื่อนๆดีกว่าครับว่าอยากจะดูเรื่องไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนั่นเองครับ และก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ